สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ วันนี้จะพามารับชมเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลวงปู่แสนปสันโนวัดบ้านหนองจิก รุ่นพุทธมงคลแสนบารมีทวีทรัพย์ปี หกหนึ่ง และเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลวงปู่แสนปสันโนนี่นะครับก็จะสร้างจำนวนไม่มากนะครับแค่ หกพัน กว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างเหรียญบางเนื้อนะครับได้ออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมของเหรียญพระพุทธชินราชเลยนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะพิมพ์ตัวหนังสือว่าเมตตามหานิยมและด้านขวาพิมพ์ว่าอุดมสมพร ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับด้านบนเขียนหลวงปู่แสนปสันโนด้านล่างเขียนวัดบ้านหนองจิกศรีสะเกษแล้วก็มีการตอกโค้ดและหมายเลข run number ทุกเหรียญนะครับ และเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลวงปู่แสนปสันโนนี่นะครับก็จะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับหรือปี หกหนึ่ง ก็จะเป็นรุ่นที่แท้ทันหลวงปู่แสนท่านได้ปลุกเสกนะครับใช้ได้อย่างสบายใจครับ และนี่ก็เป็นรูปภาพพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับ และตอนนี้ทางช่องทางเพจก็มีเก็บแค่ประมาณสิบเนื้อนะครับเลยเอามาถ่ายให้ชมเป็นตัวอย่างสิบเนื้อนะครับ
Okay.
งั้นไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อกันเลยครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำไม่ตัดปีก เนื้อนี้จะแจกผู้จองยกลังเท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็น หน้ากากทองคำแท้ๆเลยครับ มีจำนวนการจัดสร้างแค่หกสิบเหรียญนะครับ รุ่นนี้ขอถ่ายทำในถุงซิปทั้งหมดนะครับเพราะไม่อยากให้มือโดนเหรียญนะครับเหรียญจะได้อยู่ในสภาพสวยเดิมๆตลอดครับ
Okay.
เนื้อนี้สวยงามมากๆนะครับเป็นเนื้อเงินผิวกระจกแล้วมาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะถ่ายชมแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับเพราะว่าทุกเหรียญจะเป็นพิมพ์หลังยันเดียวกันหมดนะครับและด้านหลังทุกเหรียญก็จะมีการตอกโค้ดตอกหมายเลข run number ทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้หมายเลขสี่หนึ่ง เหรียญที่สองนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ จัดสร้างแค่เก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับจัดสร้างน้อยมากเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์แบบไม่ลงยานะครับ สวยงามผิวกระจกเลยครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหมายเลขหนึ่งห้านะครับจะตอกอยู่ด้านหลัง เหรียญที่สามนะครับเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับมีจำนวนการจัดสร้างห้าร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญครับ เนื้อเหล็กน้ำพีนี่ก็เป็นเนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีโทนสีผิวเป็นสีดำครับ เหรียญที่สี่นะครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยาแดงครับมีจำนวนการจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญที่ลงยาคุ้ยพื้นสีแดงนะครับตัดกับเนื้อปอกลูกปืน สวยงามมากๆเลยครับ และสีแดงก็จะเป็นสีที่นิยมสุดในแต่ละสีนะครับ เหรียญที่ห้านะครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนลงยาน้ำเงินนะครับเหรียญนี้ก็จะมีจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับสร้างน้อยนะครับ เป็นลงยาคุยพื้นน้ำเงินครับ สวยงามมากๆ เหรียญที่หกเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับ มีจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญ เป็นเนื้อปอกลูกปืนแบบไม่ลงยานะครับ ออกสีไปทางเนื้อทองระฆัง เนื้อทองฝาบาทนะครับ สวยงามมากๆ เหรียญที่เจ็ดเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาเขียวครับ มีจำนวนการจัดสร้างแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เป็นเหรียญคุยพื้นลงยาพื้นสีเขียว เขียวเหนียวซับนะครับ น่าใช้มากๆ เหรียญที่แปดเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาแดงนะครับ มีจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เป็นคุยพื้นลงยาสีแดงนะครับ และลงยาสีแดงก็เป็นสีที่นิยมสุดนะครับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน เหรียญที่เก้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ มีจำนวนการจัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เป็นแบบเนื้อทองแดงผิวไฟเพียวๆแบบไม่ลงยานะครับ สวยงามคลาสสิกอีกแบบหนึ่งครับ เหรียญที่สิบนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ มีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญ เนื้อนี้ก็เป็นเนื้อที่นำไปลุ้นเนื้อทองคำนะครับ โดยดูจากเลขแลนด์นัมเบอร์ของเหรียญไปตรงกับเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ผู้สร้างกำหนดไว้ก็นำไปแลกเนื้อทองคำได้ครับ ชมตัวอย่างเหรียญกันทั้งหมด สิบ เนื้อแล้วนะครับ ก็มาชมหน้ากล่องของเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกหลวงปู่แสนกันบ้างนะครับ หน้ากล่องก็จะมียันเหมือนหลังเหรียญนะครับ ด้านบนก็เขียนชื่อรุ่นว่าพุทธมงคลแสนบารมีทวีทรัพย์ และตรงกลางก็จะเขียนหลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วก็พื้นสีกล่องก็จะแตกต่างกันในแต่ละเนื้อนะครับ และในแต่ละเหรียญนะครับ ทางช่องทางเพจก็จัดเก็บได้แบบสวยสมบูรณ์สภาพสวยเดิมๆนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งาน เพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักทางช่องทางเพจเข้ามาได้นะครับ ท้ายคลิปก็มีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และหมายเลขโทรศัพท์ให้ติดต่อนะครับ ติดต่อทางไลน์สะดวกสุดนะครับ ตอบได้รวดเร็ว
Okay.
และท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ